กลุ่มลดน้ำหนักบูลลี่น้องริสาอายุ สิบสี่ ปี จนแม่ทนไม่ไหวต้องออกมาพูด ดราม่าจากกลุ่ม เฟซบุ๊ก ที่ทานอาหารเพื่อสุขภาพ และลดน้ำหนักกลุ่มหนึ่งที่มีสมาชิกกว่า หนึ่งจุดสี่ แสนราย ได้เอาภาพของน้องริสามาสเตอร์เชฟจูเนียร์มาแขวน และพากันบูลลี่เรื่องรูปร่าง โดยไม่คำนึงถึงจิตใจของเด็กที่อายุเพียงแค่ สิบสี่ ปีเท่านั้น ซึ่งมีคนในกลุ่มที่เอาโพสต์จากเพจของน้องริสามาสเตอร์เชฟจูเนียร์มาโพสต์พร้อมกับบูลลี่น้องต่างๆนานา เนื่องมาจากน้องริสาได้ทำอาหารคีโต อาหารแนวสุขภาพ และลดน้ำหนักออกมาขาย โดยคาดว่าคนที่เอาน้องมาแขวน ให้คนอื่นรุมเหยียบนั้น คือแอดมินของกลุ่ม ทำเอาหัวอกคนเป็นแม่ทนไม่ไหว ต้องออกมาปกป้องลูกสาว คุณแม่ก็ออกมาชี้แจงและยืนยันว่า สิ่งที่ได้ยินมานั้นทำให้คุณแม่ไม่สบายใจ คุณแม่เผยอีกว่าน้องริสาเป็นคนที่ชอบทำอาหาร โดยเฉพาะเชี่ยวชาญในการทำขนม สามารถทำได้ทั้งแบบคีโต และขนมแบบปกติ ซึ่งน้องเคยไปออกรายการทำอาหารหลายรายการ อาทิ มาสเตอร์เชฟจูเนียร์ ตลาดสดพระรามสี่ ซึ่งทุกรายการที่น้องไปออก น้องก็บอกอยู่แล้วว่าน้องมีความสุขกับการกิน จนทำให้แอดมินของกลุ่มต้องออกมาขออภัยคุณแม่ และปิดคอมเมนต์เพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องบานปลาย ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ